สวัสดีค่ะ พี่ม้วย ซี อี โอ บ้านนพเก้านะคะ จากเพจ ชานพเก้า ชาสมุนไพรบายพี่ม้วยค่ะ วันนี้โครงการ สาม นาทีฟังแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ชื่อเรื่องวันนี้เรื่องของแมงป่องค่ะ ก็เรื่องก็มีอยู่ว่าแมงป่องกำลังเดินเล่นอยู่สบายๆนะคะ หันไปเห็นแมงป่องสาวอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วรู้สึกมีจิตพิศวาสอยากจะไปหา แต่ทำยังไงจะข้ามไปได้ เพราะตรงระหว่างกลางเป็นแม่น้ำ ก็คิดได้อย่างนั้นหันไปเห็นเจ้ากบกำลังว่ายน้ำอย่างสบายอารมณ์ แมงป่องก็เลยตะโกนเรียก กบโอ้ยกบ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  ท่านกบ กบก็ฮะ ท่านแมงป่องมีอะไรหรือ เขาบอกว่า ท่านท่านกบช่วยเราหน่อย เราอยากจะข้ามเล่นไปฝั่งนู้น เราอยากจะว่ายไปฝั่งนู้น เราขออาศัยหลังท่านไปฝั่งนู้นหน่อย เจ้ากบก็ร้องบอก โอ้ยไม่ได้หรอกท่านแมงป่อง ข้าไปท่านก็ ต่อยข้านะสิ ข้าไปไม่ได้หรอก ข้าถูกต่อยข้าก็จมน้ำค่ะ เจ้าแมงป่องก็เลยบอกว่า เจ้าก็คิดโง่ไปได้ ถ้าข้าต่อยเจ้าในระหว่างที่เจ้าว่ายน้ำมาข้าก็จมน้ำตายไปด้วยสิ เจ้ากบก็คิดได้ก็เออจริงแฮะ ว่าแล้วเจ้ากบก็โอเคโอเคโอเค แล้วเขาก็มารับไปนะคะ แมงป่องก็ดีใจกระโดดขี่หลังกบ กระโดดไปที่หลังกบนะคะ ระหว่างที่กบว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำอยู่เสียงก็ร้องตะโกน โอ้ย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 แมงป่องท่านมาต่อยเราทำไมเนี่ยข้าเจ็บนะเดี๋ยวข้าก็ตายลง ฮะแมงป่องก็บอกอุ้ยตายแล้วข้าเสียใจข้าเคยชินข้าเคยชินพอเห็นสัตว์อื่นปุ๊บข้าก็จะต่อยเลยข้าขอโทษพูดไปเท่านั้นแหละกบหันไปดูกบก็ค่อยๆจมน้ำตายจมน้ำตายแล้วแมงป่องก็ตายลงไปด้วยนะคะตายไปทั้งคู่เลยเรื่องนี้นะคะก็สอนให้เราว่ารู้ว่าเราทุกคนในวันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของความเคยชินนะคะแล้วความเคยชินน่ะกับการกระทำแบบเดิมๆอ่ะเราอ่ะไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงใดๆไม่ยอมรับสิ่งใหม่ๆเราอาจจะปล่อยให้ความเคยชินนะคะเป็นกำแพงที่ปิดกั้น ความก้าวหน้าของเรานะคะ ความเคยชินเข็นค่าโอกาสที่ผ่านมา ความเคยชินคือหายนะของชีวิตค่ะวันนี้พี่ม้วยไปก่อนนะคะหวังว่าคงได้สาระดีๆจากที่พี่ม้วยเล่าให้ฟังนะคะขอบคุณค่ะ